ลองนึกภาพตามนะครับ มาราธอนโอลิมปิกที่ผู้ชนะเกือบตายเพราะยาเบื่อหนู คนที่เข้าที่หนึ่งดันโกงด้วยการนั่งรถ แล้วยังมีอีกคนที่ต้องวิ่งหนีฝูงสุนัขป่าอีก นี่ไม่ใช่เรื่องในหนังนะครับ แต่มันคือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในการแข่งขันปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่ ซึ่งถูกบันทึกไว้เลยว่าเป็นมาราธอนที่วุ่นวายและแปลกประหลาดที่สุดในประวัติศาสตร์ เรามาเจาะลึกเรื่องราวสุดพิลึกพิลั่นนี้กันครับ คือต้องบอกว่าการแข่งครั้งนี้เนี่ยเหมือนกับมีคนตั้งใจเขียนบทให้มันพังเลยครับ ทุกอย่างมันดูไม่เข้าท่าไปหมด ตั้งแต่สภาพอากาศที่โหดร้ายสุดๆ เส้นทางวิ่งที่เต็มไปด้วยฝุ่น ไปจนถึงกฎกติกาที่เอ่อเรียกว่าอันตรายถึงชีวิตเลยก็ว่าได้ ปกติเวลาเรานึกถึงโอลิมปิกมาราธอน ภาพในหัวก็จะเป็นอะไรที่แบบยิ่งใหญ่ใช่ไหมครับ สถิติโลก นักกีฬาที่แข็งแกร่งสุดๆ เกียรติยศ แต่ตัดภาพมาที่ปี หนึ่งเก้าศูนย์สี่ ครับ โอ้โห มันคนละเรื่องเลย มันเหมือนหนังตลกมากกว่าครับ เละเทะ แล้วก็เต็มไปด้วยวีรกรรมเพี้ยนๆของนักวิ่ง เอาแค่เรื่องแรกก่อนเลยนะครับ ก็หนักแล้วครับ คือเขาไปจัดแข่งกันตอนบ่าย ซึ่งเป็นช่วงที่ร้อนที่สุดของวันเลย อุณหภูมินี่ปาเข้าไป สามสิบสอง องศาเซลเซียส แค่ในร่มนะครับ ซึ่งมันแบบโหดร้ายแล้วก็อันตรายมากๆสำหรับการวิ่งไกลๆแบบนี้ แล้วที่แย่ไปกว่านั้นอีกนะครับ คือเส้นทางวิ่งมันไม่ใช่ถนนดีๆนะครับ มันเป็นถนนลูกรังล้วนๆ ทีนี้พอมีรถของผู้จัดรถของคนดูขับตามมา ลองนึกภาพฝุ่นสิครับ โอ้โห ตลบอบอวนไปหมด นักวิ่งก็คือต้องวิ่งไปสูดฝุ่นไป หายใจก็ลำบาก ทางข้างหน้าก็แทบมองไม่เห็น และนี่คือจุดที่พีคที่สุดแล้วครับ ตลอดระยะทาง สี่สิบ กิโลเมตรเนี่ย มีจุดให้น้ำแค่ จุดเดียวครับ ใช่ครับ ฟังไม่ผิดเลย แค่จุดเดียวจริง ๆ เหตุผลก็เพราะว่าผู้จัดงานเขาอยากจะทดลอง เป็นการทดลองทางวิทยาศาสตร์เลยนะครับ ว่าคนเราเนี่ยจะทนการขาดน้ำได้ขนาดไหน เป็นไงล่ะครับ ความคิดที่แบบอันตรายสุดๆ เอาละครับ ทีนี้เรามาทำความรู้จักกับตัวละครเด่นคนแรกของเรื่องกันดีกว่า คนที่สร้างสีสันให้กับงานนี้อย่างแท้จริง เขาชื่อเฟร็ดลอสครับ ชายคนที่เข้าเส้นชัยเป็นคนแรก แต่ไม่ได้เป็นผู้ชนะ มาดูกลยุทธ์การแข่งของเขากันครับ คือเขาวิ่งไปได้สัก สิบสี่ กิโลเมตร แล้วก็เป็นตะคริว ทำไงดีล่ะทีนี้ ก็เลยโบกรถที่ขับผ่านมาซะเลย แล้วก็นั่งรถชิวๆไปอีก สิบเจ็ด กิโล แต่เรื่องยังไม่จบครับ พอรถเกิดเสียกลางทาง เขาก็เลยอ่าลงจากรถแล้วก็วิ่งต่อช่วงสุดท้าย เข้าเส้นชัยเป็นคนแรกไปเลยครับ ท่ามกลางเสียงเฮของคนดูเนี่ยนะ โอ้โห แล้วจังหวะนั้นคือเขากำลังจะรับเหรียญทองแล้วนะครับ จากมือลูกสาวประธานาธิบดีรูสเวลต์เลยนะ แต่แล้วก็มีคนดูตะโกนโป๊ะขึ้นมาว่า เฮ้ย คนนี้โกง พอความแตกคำแก้ตัวของเขาคืออะไรทราบไหมครับ อ๋อ ผมก็แค่ล้อเล่นขำๆน่ะ แหม แต่ไม่มีใครขำด้วยเลยครับ สุดท้ายก็โดนแบนยาวไปตามระเบียบ พอผู้ชนะตัวปลอมโดนจับได้ไป ทีนี้เราก็ได้เจอผู้ชนะตัวจริงสักที เขาชื่อโทมัสฮิกส์ครับ แต่จะบอกว่าเรื่องของเขาน่ะพีคกว่า เหลือเชื่อกว่าเรื่องของคนขี้โกงคนเมื่อกี้อีกครับ คือฮิกส์เนี่ยเขาหมดแรงไปตั้งแต่กลางๆทางแล้วครับ พี่เลี้ยงเขาก็เลยจัดเครื่องดื่มชูกำลังสูตรลับให้ ส่วนผสมก็จะมีไข่ดิบ บรันดี้ และที่ช็อกที่สุดก็คือสตริกไนน์ครับ สตริกไนน์เนี่ยมันคือยาเบื่อหนูนะครับ แต่เขาใส่ไปในปริมาณนิดเดียว คือสมัยนั้นน่ะมันมีความเชื่อแบบผิดๆว่าถ้าใช้น้อยๆเนี่ยมันจะเป็นยากระตุ้นชั้นยอดเลย และผลเป็นยังไงนะหรอครับ ไอ้ค็อกเทลสูตรนรกนี้มันได้ผลครับ แต่มันก็เกือบจะฆ่าเขาไปด้วยเหมือนกัน ตอนที่ฮิกส์เข้าเส้นชัยมาเนี่ยสภาพคือแบบดูไม่จืดเลยครับ เขาเริ่มเห็นภาพหลอน ขาก็แข็งไปหมด เดินเองไม่ได้แล้ว พี่เลี้ยงก็เลยต้องช่วยกันหิ้วปีก คือลากข้ามเส้นชัยไปเลย แล้วก็ต้องรีบหามส่งโรงพยาบาลทันที คิดว่าเรื่องเพี้ยนๆจบแล้วใช่ไหมครับ ยังครับ เพราะนักวิ่งคนอื่นในงานเนี่ยก็มีเรื่องแปลกๆ ไม่แพ้สองคนแรกเลย อย่างคนนี้เฟลิกซ์ คาวาฮาวเป็นบุรุษไปรษณีย์จากคิวบาครับ เขามาถึงสนามแข่งทั้งชุดทำงานเลยนะ แล้วระหว่างวิ่งอยู่ดีๆ หิวครับ ก็เลยแวะข้างทางไปขโมยแอปเปิลในสวนมากิน แต่ดันแจ็คพอตไปกินลูกที่เน่า ปวดท้องสิครับทีนี้ทำไงดีก็นอนงีบมันข้างทางไปเลย แต่ที่พีคคือ พอตื่นมา เขาลุกขึ้นวิ่งต่อ แล้วเข้าเส้นชัยเป็นอันดับ สี่ เฉยเลย สุดยอดจริง ๆ ยังมีอีกคนครับ เลนทาวเยนจากแอฟริกาใต้ ซึ่งเป็นหนึ่งในนักกีฬาผิวสีคนแรก ๆ ของโอลิมปิกเลยนะ คนนี้ก็เจอเรื่องพีคไม่แพ้กัน คือเขากำลังวิ่งมาดีๆเลยนะ มีลุ้นอันดับต้นๆเลย แต่อยู่ๆ ก็มีฝูงสุนัขป่าโผล่มาจากไหนไม่รู้ ไล่กวดเขาจนต้องวิ่งหนีตายออกนอกเส้นทางไป ไกลเกือบ สอง กิโลเมตรเลยครับ ก็เลยเสียทั้งเวลา เสียทั้งอันดับไปเลย น่าเสียดายมากๆ โอเค หลังจากเรื่องวุ่นๆทั้งหมดนี้จบลง เรามาดูกันดีกว่าครับว่าสุดท้ายแล้วผลมันเป็นยังไง แล้วมาราธอนสุดเพี้ยนครั้งนี้ มันทิ้งบทเรียนอะไรไว้ให้เราบ้าง จากนักวิ่งทั้งหมดที่ลงแข่ง สามสิบสอง คนนะครับ เชื่อไหมครับว่ามีคนที่วิ่งจนจบได้แค่ สิบสี่ คนเอง คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็แค่ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์คือเกินครึ่งวิ่งไม่จบ ตัวเลขนี้มันฟ้องเลยครับว่าสภาพการแข่งวันนั้นมันเลวร้ายแล้วก็โหดขนาดไหน แต่ในความวุ่นวายทั้งหมดเนี่ย มันก็ไม่ได้สูญเปล่านะครับ เหตุการณ์นี้กลายเป็นบทเรียนราคาแพงมาก เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลยที่ทำให้คณะกรรมการโอลิมปิก แล้วก็วงการแพทย์การกีฬา ต้องหันกลับมามองเรื่องความปลอดภัยของนักกีฬาแบบจริงจังสุดๆ ซึ่งมันก็นำมาสู่กฎกติกาที่เราเห็นกันทุกวันนี้ครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องจุดให้น้ำที่ต้องมีเพียงพอ การดูแลทางการแพทย์ที่ต้องพร้อม ทุกอย่างมันเข้มงวดขึ้นก็เพราะเหตุการณ์ในวันนั้นล่ะครับ สุดท้ายนี้มันก็มีคำถามให้เราได้คิดต่อนะครับว่า เรื่องราวทั้งหมดที่เราเล่ามาเนี่ย มันคือสุดยอดของจิตใจนักสู้ที่ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรค หรือมันเป็นแค่ความบ้าๆบอๆของโอลิมปิกในยุคแรกเริ่มกันแน่ แต่ไม่ว่าคำตอบจะเป็นอะไรนะครับ สิ่งหนึ่งที่แน่นอนก็คือ นี่คือหนึ่งในตำนานที่แปลก และน่าจดจำที่สุดในประวัติศาสตร์วงการกีฬาเลยทีเดียวครับ